ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชให้ผมเตี้ย ไปเจอและไกวจุดกุดได้แต่ตอนเดียวนี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบอยู่ปานนั้นบ้าแต่เหลือไม่เก้าวัน ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหมพอไม่บวชลูกป่าชายปานุ แต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้วเออ อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีไม่จำขึ้นอยู่กับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากเลยอืม อืม ฮัลโหลโต๊กไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งอาจารย์ อัน โอ้ย ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอสอนได้เป็นแล้ว ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนแล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะกลางวันกา ไปนอนบ้านใหญ่อีก มึงอยากทำให้เปรตตากันหลัง กลางวันนั่นแหละแต่เธอ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่นเรียนเรียกตา เอ้ยอมปรำจนได้ตากันอยู่เต รวยไร ในวัดกู บอบบี้ครับบอบบี้เออบอบบี้ ผมผมมามาควักตัวไปทุกที่กันนะ ไม่ไม่ติดปากได้มั่งว่าพอดีปากร้อนมั่งควักตัวไม่ทุกที่นะ นะอย่าไปต้มอีปากร้อนมั่งว่าไม่ทุกที่ นะพี่นะ มึงเอาไก่ลูกตองไม่กูสักตัวเนี่ย มันยัง มันยังไก่โป้อยู่ตัวนึงกับผมมาทำแม่ไก่เหนียวเดี๋ยวเรานะ พี่ไรไก่โป้ทำแม่ไก่กันนั่น มึงเอาไอ้ไรวะที่มากรมผมเอ่อที่ว่าตึงว่ายาแก้ไก่ตายยังไง ฮะยาแก้ไก่ตาย ยังยาแก้ไก่ตาย มีเป็นสูตรแต่มึงไปหาเอาเองนะเครื่องยาไม่มี ให้ได้มั่งคนโต คนโตเออก็เล่นก็เล่น แกก็บุง ดียุงพวกก็หมดกันลูกดันไว้ก็ อ่าตายโอ้มันไม่บอกกู ดูยาพี่เลย ก็ยาพี่เลย ห้องที่เราพอได้ที่ ห้องที่มันไม่อยากเล่น ปีกระบินวินรถตัว หัวรถจักร หัวรถดัน รถดันนั่นอย่างวะ เออว่าแมคโครลอโตโย กันจนดีแม็ก
เนี่ยลำบากเลยวัดไหนที่ไม่ช่วมนะ นี่ผมไม่ใช่แรงบาดดวกนะผมเป็นพี่น้องญาติอาจารย์คิดว่าเสียเวลาท่านอาจารย์ก็เหมือนกัน เล่าให้ฟังเลยวันก่อนไป จังหวัดไอ้ได้ชัยภูมิ แค่น้อยภาคอีสานนะ ไปชัยภูมิเออ เอาแวะไปชัยภูมิพอไปถึงก็พระนั้นวัดนั้นยังส้วมอยู่ห้องเดียวจริงเลย ห้องเดียวพระหยิบเก้าเด่นเจ็ดแม่จี้ออก พอกลางดึกแม่จี้ป้าเตียนปืนซอยไปเก้าส้วมเลย พอแม่จี้นั่งสักพักเดี๋ยวใจเจ้าอาวาสมา ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำล่ะ แม่จี้ว่าคอย ยังบ่แล้วดิ ยังบ่สุด ยังไม่เสร็จเลยเออ พระเจ้าวัดว่าอย่าดุนดื้อเฮ้ยอย่าดุนอย่าเจ๊เลยอย่านั่นนี่อย่าดุนดื้อ แม่จี้เอากูบ่ดุนดอกแต่ว่ามันเจ็บท้องไหลนี่บ่เป็นจังได เป็นลมบ่บ่บ่เป็นลมออกมาเป็นก้อนเด้ออ้าว มันบ่ได้แจ้งดินมาแล้ว เจ้าวัดไปน้อยเจ้าวัดหนังขาวอยู่แจ้ ชัด ไป หิว ตัวเนี้ยติดเข้าไปในรูปเสียง กดใต้วีซีดีรู้ไหม มาเดี๋ยวเอาตัวเดียวเสียงดังเข้าไปในวีซีดี ยังไม่เอามั่งเลยโอ้ไม่กูกี่การดังแกงกับมา
นายพูดแก้กับนายเตี้ย เราเป็นเด็กวัดเราก็ต้องพึงสังวรว่าอย่าทำตัวใจ เยี่ยงเทวดา ทีนี้กำปลาก็ต้องนำได้ต้องสวดได้อย่างน้อยบาลีรู้ไปไม่มากก็น้อยเพราะปอยมีอันต่อติ้นไม่กี่วัน กรวดน้ำได้ได้ไหมเพีย รู้ รู้ที่ไหน ว่าตามกูนะ อีนี่นะเบด้าพุทธบ้า พอมึงได้กับปฏิทินเลย กูให้ไอ้กรวดน้ำเราก็ไม่ใจไปแค่นับเดือน อาจารย์ไม่บวชน้ำจักรีปวดได้ง่ายหรือได้ดูกับปลา บวชแล้ววัดก่อนป่าจวดชอบก็ตีน้องช้างเล่น พอก็ไหวปัจจัยปลาเปียกวิ่งปานต่างหาง เล่นซอยเปียกผู้เปื่อนนี่ยิ่งเลยอย่างนั้นเลย ก็ยิ่งกับปลาแต่ท่านมาก็มาได้ยินมาแต่โกต้องประกาศแกโกต้องว่ากาแต่พระคุณเจ้า กูกูเองเลย หนังมาแล้วว่อนปานเลย มันคิดอยู่ในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ ใครมันนี่มายิงปลามันไม่แน่อ่านเรื่องผมไม่ว่าอ่านนี่น่ากลัว ผมบอกในอ่านชอบตื้อปืนไป ใครบอกว่าตื้อปืนนะผมได้ยินแต่ตอนแรกก็อีไหวปัจจัยคนยิงงั้นเอามือไปคิดเด็กตึงแรกเนี่ยลกซอง เอามันก็ลกซองดิ นี่ลกซองดิลกซอง ตึง สักเดือนก็ไปดูใบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เปรต ด่าปลอบลูกไม่จอบ มันปีด หันตังยังเต่าได้เม็ดกับแม่ไม้
ปลูกแม่ไม้ไหนกูไม่เคยมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ด ย่อกวนคุ้นไปบ้าแม่ไม้ตั้งกล่องจี้นุ
มึงโรมาแต่ไหนหล่ะไก่แต่แรงหล่ะกูไม่อ่อนมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ดว่าเต็นได้กับพี่เจ้าอันจริง
เมื่อใดกูไม่อ่อนมั่ว
ไม่ต้องมาเต็ด ยังตาได้ป้าไปให้แม่ไม้ตู้จ้า
แม่ไม้น้อยกูไม่เคยไปมั่วมาอ่อนรู้จัก
ไม่ต้องมาฮอกกูไปเล่ดวงแล้วหมอบอกว่าไอ้เจ้ามันยกกล่องจี้อวบอวบจังหวะเป็นครูอยู่
เป็นครูไอ้นู่นใกล้หนุ่มจีน ปอนแล้วกูเดียน เปรี้ยต่ำอยู่ในพลุดนั่นเลย ไม่แล้วกำไว้ได้ หนากดยิ่งนี่ไม่แล้ว
เกลียดคุณตั้มไม่รุดคุณ ป่าเราไปลาดเปิดตายเด็กว่าพอมาเอาเราจัดเราแกงป่านต่างลาด ใช่ไหมจัดมาล่ะ
จัดมานะอยู่กอดรอจอเตี้ยแต่ใกล้จวนเลย ทำลายจัดก็ปรับตั้งที่มื่น จัดเมียหัวเตี้ยงอร่อย จัดเมียบางทีเบียจะบอกเตี้ยโอ้ก้อยเกลียก็จบ คนยิ่งนี่ไม่ปักเล่นตัวกลางวันด้าปั้วหลบปั้วพอกลางดึกตัวก็ก้อยเกลียแล้วเยียบแป๊ก นี่และตานายจ้วนตัวกูแหละ การุนแก่ตาย ไก่กอบกะกอบกูมาแล้วครับไอ้โต ซอยปรำได้เรื่องกินกลางวันแรกเรื่องกินพอกลางคืนนอนบื้อ คืนว่ายกขึ้นจี้กวานกูแก่ตาย มึงยกขึ้นจี้กวานไอ้แก้วใจไอ้โตกูควันมาได้กินเรียน กูเบนว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นปน เล่นจะใจอะเรียนไม่เล่นจำแบตึงกี้แล้ว
มันบ้าอยู่แต่เรื่องกินเรื่องแดกชอบทั้งนั้น
จบไปปีนี้เรื่องกิน เอมาร้านน้ำจ้าตัวเจ้า มากินน้ำจ้าไม่จากโก้ยปลาต้องโกก็ตอดตังไว้โตก็จริงไหมเนี่ย ไปจี้ก้องก็ใจปลาต้องโกก็ตอดตังไว้เครียดกูนี่ ลุงเนี่ยยังกอดติดกันอยู่ วันขึ้นเนี่ยยังรักกันกูมากูจีกจัดเลย กูจีกเลยกูจุ่ม จีกเลยกูจุ่ม จุ่มไม่ร้อยจุ่มเตะจิ้มมันนั่นเนี่ย ไอ้ร้อยเราเตะจิ้มมันไอ้ร้อยแกเตะก็จิ้มจากกู มึงรู้จักไหมเตะก็จิ้มจากกูแต่ว่าคนใส่เปล่ามันไอ้ร้อย เตะก็ใส่เปล่ามัน รถรุ่น
ปอมมือจุ่มจากก้อยกับหลักรุ่น เห็นว่าใช่เปล่า ไม่ใช่เปล่าตั้งเปลือก เปล่าติดเลวนี่แต่ก็กูดแต่ตึง ที่คนใช้เปล่ากับน้ำตาลปนกันนั้น เมา ยามึงกินเมากับจากโก้ย กลาง
กันนั้นเลย
เออไปกับไป
ตกลงสามร้อยเต็มใจ
เออ เดินทางเลยเนี่ยแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงกันได้เสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันนะจอบ สามร้อยการรถเตินเสียนะ
เออ
อ่ากับตุกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่ติดใครอะครับ
โอ้ ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เห็นเจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่
หายไปกันเดินว่านี่กูวะ
รถกันลุยไม่ใจกลัวไรรถอื่นก็ยัง
ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออเออไปกันเรียนละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใช้ ผมผู้โดยสารใช้มันไม่ได้ตามกฎเจ้าของรถต้องใช้น้ำมันเอง
ผมตายผมตาย รถกันเองทีนี้ป้อนกับป้อนเองอ่านตึง ข้ามกับข้ามเองใช้มันในเพื่อนลาว ไม่จะเรื่นนะจีบกับรถเครื่องนี้อะไรแล้วลำบากแล้ว ลำบากแล้ว บ้ากัน
จึงมึงไปจีบแม่ไม้ตีรุ่นมันเออ ทีนี้แม่ไม้ยัน นั่งอยู่หน้าบ้านติแกลเลยนะ นั่งอยู่แต่มันเออตึงมันเหยียกกูนกูตึงพี่ต้อง ไปไหนแวกว่าเตียวเด้ เตียววังบ่แม่ไม้แบบนั้นไม่กว่านี่ พี่ต้องเออเราอยากกินนุ่นกว่าไม่ปลื้มแม่คุณเดี๋ยวพี่ขึ้นกันนุ่นในเต้ แต่มันใจกูขึ้นนุ่นถึงกูตั้งชีวิตต้นไม้มดขึ้นเลยนี่แกแต่มันใจกับกูจำเป็นเลยแต่กูขึ้นบักเดียวมันขึ้นต้องวางมาดกันนั่นไอ้ยังไงแต่แต่แต่ก็แต่กุมมากเร่งที่มันไม่เป็นสุภาพบุรุษนั่น สุภาพบุรุษเออกูขึ้นบักเดียวเลยแม่ไม้ยืนโยกประหลังพี่ต้องก่อนแก๊งแม่อยู่ปิ้นรอกินกันนุ่นสักเดียวแม่คุณกินนุ่นพี่ต้องมันยืนเต้นอยู่ประหลังไอ้กูก็ขึ้นบักเดียวไม่คิดชีวิตกูควันป้องเดียวหยัดแม่แล้วลงต่างกูต่างนุ่น ใช่กูควันกิ้งในกูนังนะ ปริ้งเดียวตึงดินลาย ตึงดินลาย เห็นว่าตามง่าแล่แล่แล่น้อยตาแต่ว่ากี่แล่นุ่นจ้องยุ่มในเว่ในเจ้าแม่ไม้เด้อ ปริ้งเดียวตึงดินลาย น่ากินดูจริง คนเมื่อในท้องเนี่ยเออ
ทำยังไงให้พี่ทองเลิกจีบผู้หญิงล่ะคะ
โอ้ทำยาก ทำให้ต้องเลือกจีบหญิงมันทำให้นายเลือกจับมวกหายว่า นายเลือกจับมวกมาทำไมมั้ยกูทำเลือกดามจริงเลย ตั้งดามอยู่ที่แยกคนนั้นพอกูขี่รถไปถึงนายว่าจอด สวดเดียว ว่าผมไม่เจ็บครับ นายว่าไม่เจ็บแบง แบงแบงกูขี้ออก แม่มิ้นมาเลือกดานเลย
กูลบมาลังกี้ในบ้านกลับไปเลยยังแต่ช่วยตั้งปรีอยู่แล้ว น้อยไปมาแล้ว
บาท
ถึงไอ้ต้องเรื่องจีบยิงไม่ตุ่มอยู่แล้ว ขนาดน้องเมียกูมันยังจีบเลยมึงคิดเลย